แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนแอนฟิลด์ราชันชุดขาวมั่นใจโกนาเต้มีใจย้ายซบสื่อดังตีข่าวใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กลัวบ่ยั่งดอกครับ ปฏิเสธการต่อสัญญาถึง3เถื่อบ่ยั่งเลยพี่น้อง บักเรอัลมาดริดมันจอบเอาอยู่สุมือสุเว่นอยู่ โอ้ย เจ็บอีหลี เจ็บปวดคักแท้ๆ ซ็อกเตอร์ครับนะครับสื่อดังปวดโกนาเต้ใจลอยถึงมาดริดราชันชุดขาวส่งซิกพร้อมฉกตัวสะเทือนแอนฟิลด์นะครับเมื่อเดอะแอตแลนติกสื่อกีฬาระดับโลกและฟาบริซิโอ โรมาโนได้ตีข่าวด่วนที่อาจทำเอาสาวกหงแดงนั่งไม่ติดเมื่อราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้ ประกำลังคนสำคัญอย่างไม่กระพริบตาพร้อมกระแสข่าวลือนะว่าตัวนักเตะเองมีใจต้องการย้ายไปสวมชุดขาวเช่นกัน เบื้องลึกจากเบอร์นาเบลโกนาเต้คือเป้าหมายรายงานเชิงลึกระบุนะครับว่าญาติทีมแห่งสเปนได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้ว่าโกนาเต้เริ่มไม่มีความสุขและมองหาความท้าทายใหม่โดยมีเป้าหมายปลายทางก็คือการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลซึ่งเขาเชื่อว่านี่คือก้าวสำคัญที่จะยกระดับอาชีพของตนเอง อนาคตบนเส้นด้ายหงแดงเจอศึกหนักรั้งตัว แม้ว่ากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นหัวใจในแนวรับของลิเวอร์พูลและเหลือสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่ข่าวนี้ได้จุดประกายคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีลิเวอร์พูลจะต้านทานพลังดึงดูดของสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอย่างเรอัลมาดริดไหวหรือไม่สถานการณ์นี้สร้างความหนักใจให้กับทีมบริหารของลิเวอร์พูลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะการเสียประกันหลังตัวหลักไปย่อมส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของทีมอย่างมหาศาลขณะนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสรนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าระเบิดเวลาลูกนี้ได้เริ่มนับถอยหลังแล้วแฟนบอลต้องจับตาดูต่อไปว่าหากโกนาเต้แสดงความต้องการย้ายทีมจริงลิเวอร์พูลจะแก้เกมนี้อย่างไรและบทสรุปของมหากาพย์นี้จะลงเอยเช่นไรนะฮะบ่ยั่งแหละครับพี่น้องเอ้ยบักเต้เฮ็ดเวียกูอีกแล้วบัดตานี้หาตัวแทนเท่านั้นตัวเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับมันอยากไปก็ให้มันไป ให้มันไปผู้ใดมีใจให้อยู่ครับพี่น้องมีซ้ำนี่ละโลกมนุษย์ขี้เหม็นคือกัน ใจเย็นๆย้อนรอยตำนานอองรีโดก่อนตาหน้าเวียดแข้งดับลิเวอร์พูลโอ้ยเขาก็เล่นอยู่ประมาณ3เกม4เกมก็สิตัดสินก็ไว้แท้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยมนุษย์ขี้เหม็นท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่ถามโถมใส่ฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ป้ายแดงของลิเวอร์พูลอย่างหนักหน่วงแฟนบอลและกูรูลูกหนังต่างออกมาเบรกกระแสด่วนตัดสิน ชี้ประวัติศาสตร์สอนให้รู้ว่าแม้ซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกก็เคยดับในปีแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกก่อนจะระเบิดฟอร์มกลายเป็นตำนาน บทเรียนจากตำนานจากแข้งไร้ค่าสู่ไอคอนลูกหนังการปรับตัวในลีกที่ได้ขึ้นชื่อว่าหินที่สุดในโลกไม่ใช่เรื่องง่ายและนี่คือบทพิสูจน์จากอดีต เทอร์รี่อองรีในปี 1999 เขาถูกตานาว่าไม่คุ้มค่าตัวตลอด 8 เกมแรกกับอาร์เซนอลแต่ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเมื่อจบฤดูกาลเขาก็ตะบันไปถึง 26 ประตูจาก 48 เกมและกลายเป็นราชาแห่งถิ่นไฮบิวรี่ในเวลาต่อมาคริสเตียโน โรนัลโดย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเสียงวิจารณ์เรื่องสไตล์การเล่นที่เน้นโชว์มากกว่าประสิทธิภาพฤดูกาลแรกของเขาจบลงด้วยตัวเลขเพียง 6 ประตูจาก 40 เกมก่อนจะพัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดดจนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สมรภูมิพรีเมียร์ลีกบทพิสูจน์สุดหินของแข้งต่างแดน การย้ายจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือการเปลี่ยนจากเวทีที่เน้นแท็กติกมาสู่สมรภูมิที่เต็มไปด้วยความเร็วความหนักหน่วงและจังหวะเกมที่ไม่เคยหยุดนิ่งนักเตะหลายคนต้องใช้เวลาปรับสภาพร่างกายและจังหวะการเล่นเพื่อเอาตัวรอดซึ่งเป็นสิ่งที่เวียตกำลังเผชิญอยู่ ชาติมหาอำนาจลูกหนังใครคือผู้ผลิตแข้งชั้นยอดป้อนพรีเมียร์ลีก เมื่อมองในภาพรวมนะครับคำถามที่น่าสนใจคือชาติใดส่งออกนักเตะมาประสบความสำเร็จในอังกฤษได้ดีที่สุด ฝรั่งเศสเต็งหนึ่งมหาอำนาจตัวจริงผู้ผลิตแข้งระดับตำนานอย่างอองรีคันโตนาวิเอร่ากองเต้ที่เป็นขุมกำลังหลักพาสโมสรคว้าแชมป์นับครั้งไม่ถ้วน เนเธอร์แลนด์คุณภาพคับแก้วเปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิตนักเตะระดับ top class ทั้งเดนิสเบอร์แคมป์ลุดฟันนิตรอยเวอร์จิลฟันไดที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของทีมได้ทันทีโปรตุเกสนำโดยไอคอนแม้จะมีชื่อของโรนัลโดบรูโน่แบร์นาโดซิวาแต่เมื่อเปรียบเทียบจำนวนโดยรวมแล้วยังเป็นรองสองชาติแรก เยอรมนีปริศนาที่น่าสนใจ น่าประหลาดใจที่ชาติมหาอำนาจลูกหนังอย่างเยอรมนีกลับมีนักเตะที่ก้าวถึงจุดสูงสุดในพรีเมียร์ลีกได้ไม่มากนักซึ่งอาจสะท้อนถึงความท้าทายที่แตกต่างของลีกได้เป็นอย่างดี บทสรุปให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แม้สถิติเหล่านี้จะไม่ใช่ตัวชี้วัดอนาคตของฟลอเรนเวียตแต่ก็เป็นหลักฐานชั้นดีว่าการปรับตัวคือเรื่องปกติของโลกลูกหนังดังนั้นก่อนที่คำว่าล้มเหลวจะถูกนำมาใช้กับเพชรเม็ดงามในวัย 22 ปีที่รอวันเปล่งประกายมันอาจจะเร็วเกินไปจริงๆ โอ้ยก็ให้เขาลงเล่นหลายกูนี่แน่จังสิมาวิจารณ์กันที่ตัดสินมันบ่ได้เล่นแย่เลยพี่น้องอัน 3-4 นัดที่ผ่านมามันก็มีประโยชน์อยู่ กูเรื่องเงิดคนนี่ก็มักตัดสินกันไว้พะโลเนาะ ศึกดาวยิงระอุอันโตนิโอฟันธงอิซักสอเจอฝันร้ายในแอนฟิลด์ชี้สล็อตเจอปัญหาปวดเสียนเวียนเกล้า มาอีกแล้วกูลู่มาอีกแล้ว สงครามเบอร์ 9ปะทุอันโตนิโอชี้อิซักเจ้าของสถิติโลกอาจเจอฝันร้ายที่แอนฟิลด์ แม้หงแดงนะครับลิเวอร์พูลจะสร้างความสั่นสะเทือนในตลาดนักเตะด้วยการทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทัพในวันสุดท้ายแต่มิคาเอลอันโตนิโออดีตดาวยิงขุนค้อนกลับมองต่างมุมชี้ว่านี่อาจไม่ใช่สวรรค์ของกองหน้าชาวสวีเดนแต่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามประสาทในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง มึงสิไปยุ่งหยังกับเขามึงไปยุ่งอันเวสแฮมมันสิตกสั้นตอนไหนก็บ่ฮู้อยู่เนี่ย ปวดหัวแน่สล็อตเมื่อสองดาวยิงฟอร์มฮอตต้องเลือกคนเดียวแม้ลิเวอร์พูลจะทะยานขึ้นรั้งจ่าฝูงด้วยฟอร์มสุดร้อนแรงแต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นอันโตนิโอเชื่อว่าปัญหาใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นในแคมป์ของอาร์เนอ สล็อต มันคือการตัดสินใจที่โคตรยากสำหรับผู้จัดการทีมอันโตนิโอกล่าวผ่าน TNT Sport ใครๆก็คิดว่าอิซักจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแต่คุณจะมองข้ามฟอร์มของฮูโก้เอเกติเก้ได้อย่างไรตอนนี้เขากลายเป็นตัวเลือกแรกไปแล้ว โอ้ยมึงสิไปยุ่งหยังกับเขามึงเป็นโค้ชสมบอเขาหาวิธีเองอะล่ะโอ้ยกูละเงิด คำถามสำคัญจะเกิดขึ้นแล้วอิซักจะไปยืนตรงไหน เขาไม่ได้ย้ายมาเพื่อเป็นตัวสำรองแน่ๆอันโตนิโอวิเคราะห์ต่อจะให้เขาไปเล่นปีกซ้ายงั้นเหรอฝั่งขวาอย่างนั้นใช่ไหมแล้วโมซาลาห์จองอยู่ยาวๆแล้วนั่นล่ะ นี่คือปัญหาจุกจิกที่สล็อตต้องรับมือให้ได้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีเจ้าของสถิติโลกปะทะดาวยิงฟอร์มร้อนแรงการต่อสู้ครั้งนี้เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและแรงกดดันมหาศาลอเล็กซานเดอร์อิซักแบกรับความคาดหวังในฐานะนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรและพรีเมียร์ลีกที่125ล้านปอนด์เขาถูกซื้อมาเพื่อเป็นอนาคตและต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวินาที ฮูโกเอเกติเกแม้จะย้ายมาก่อนด้วยค่าตัว79ล้านปอนด์แต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นของจริงยึดตำแหน่งตัวจริงและกลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาบสองคมการแข่งขันที่อาจสร้างแชมป์หรือทำลายทีมสำหรับเดอะค็อปการมีสุดยอดกองหน้าถึง2คนอยู่ในทีมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและอุ่นใจอย่างยิ่งการแข่งขันอันดุเดือดนี้อาจเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้ทีมก้าวไปสู่ความสำเร็จแต่ในทางกลับกันมันก็เป็นดาบสองคมที่อาร์เนอ สล็อตต้องบริหารจัดการอีโก้และโอกาสลงสนามของนักเตะระดับโลกทั้งสองคนให้ลงตัวเพื่อไม่ให้การแข่งขันภายในกลายเป็นคลื่นใต้น้ำที่ทำลายบรรยากาศของทีมในระยะยาวศึกชิงบัลลังก์ดาวยิงแห่งแอนฟิลด์ครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะฮะ กูบ่ย่านดอกพี่น้องมีอันกองหน้าระดับโลกอยู่ทั้งสองคนที่ไปย่านหยังสิมาปวดหัวหยังเขาก็แบ่งกันหลงเล่นได้อยู่หรอกอู้บ่สิย่านหยังจักเม็ดดอกจวดอย่างเดียว กูรูฟันธงอาร์เซนอลมีลุ้นแชมป์ยุโรปมากกว่าลิเวอร์พูล แม้ลิเวอร์พูลจะทุ่มงบประมาณ 400 ล้านปอนด์ สร้างทีมจนถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ล่าสุด2นักวิเคราะห์ชื่อดังกลับมองต่างมุม เอลลี่แมคคอนครับและจูเลียนรอรองส์ฟันธงสวนกระแส อาร์เซนอลต่างหากคือม้ามืดตัวจริงเสียงจริงที่มีดีพอที่จะพังอาจคว้าแชมป์ยุโรปในฤดูกาลนี้ กูสิถามึงเกมรับหินผาคือกุญแจสำคัญสู่บัลลังก์แชมป์ เอลลี่แมคคอยนะครับตำนานนักเตะสกอตแลนด์เปิดประเด็นผ่าน TNT Sport อย่างเผ็ดร้อนชี้ว่าแม้หงแดงจะคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จแต่แนวรับยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามขณะที่ปืนใหญ่มีเกมรับที่แข็งแกร่งและมีวินัยเหนือกว่าอย่างชัดเจน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมแค่ไหนแต่ถ้าพูดถึงเกมรับผมยกให้อาร์เซนอลเหนือกว่าแม็กคลอยกล่าวการป้องกันประตูคือสิ่งที่อาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดและนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมเชื่อได้ว่าพวกเขามีโอกาสในเวทียุโรปมากกว่าลิเวอร์พูลแถมตอนนี้พวกเขาก็มีกองหน้าที่ไว้ใจได้แล้วด้วย DNA ทีมบอลถ้วยที่คู่แข่งต้องหวาดหวั่นสอดคล้องกับความเห็นดังกล่าวจูเลียน ซอรอนส์นักข่าวสายยุโรปชื่อดังร่วมผสมโรงชื่นชมทัพเดอะกันเนอร์ว่ามีคุณสมบัติของทีมบอลถ้วยอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะความเขี้ยวลากดินในเกมที่ต้องตัดสินผลในนัดเดียว ผมไม่เคยเห็นทีมไหนบุกกระหน่ำใส่เปเชได้เหมือนที่อาร์เซนอลทำได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อนลอรอนส์ย้อนความหลังเกมรับของพวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วและการควบคุมเกมก็ทำได้เนียนตากว่าเดิมมากสำหรับผมในบรรดาทีมจากอังกฤษทั้งหมดอาร์เซนอลนี่แหละคือทีมบอลถ้วยตัวจริงเสียงจริง การบ้านชิ้นโตของลิเวอร์พูลในขณะที่เสียงชื่นชมเทไปทางฝั่งอาร์เซนอลคำถามใหญ่จึงตกอยู่ที่ลิเวอร์พูลการมาของฮูโกเอเกติเก้และอเล็กซานเดอร์อิซักจะเข้ามาเติมเต็มมิติในเกมรุกแต่การที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งเจ้ายุโรปได้นั้นพวกเขาจำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความสม่ำเสมอและต้องลบจุดอ่อนในเกมรับที่เคยปรากฏให้หมดไป ศึกครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ในสนามแต่ยังเป็นการเดิมพันศักดิ์ศรีที่เรากลัวได้จุดประกายขึ้นและมีเพียงผลงานเท่านั้นที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าใครคือของจริง โอ้ยมาแต่ใส่อีกมันเพิ่งเปิดฤดูกาลอันชุดใหม่ฤดูกาลหนามาอีกแล้วพี่น้อง หลุดสนั่นโลกโซเชียลนะครับเผยโฉมแรกชุดเหย้าลิเวอร์พูลฤดูกาล 2006 ถึง 2027 ฉีกธรรมเนียมสู่สีแดงมารูนเข้มขรึมอันตกเก่ายังไม่มีเงินซื้อจะไม่สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแม้สงครามแข้งฤดูกาลปัจจุบันยังไม่จางแต่ข่าวจากอนาคตก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกเมื่อมีข้อมูลลับสุดยอดของชุดเหย้าสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า 2026-2027 ถูกปล่อยออกมาโดย ฟุตตี้เฮลไลท์แหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้ เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่น่าจับตามอง ทิ้งสีแดงสดสู่ Active Maroon สุดคลาสสิก เตรียมโบกมือลาสีแดงสดที่เป็นเอกลักษณ์ ข้อมูลล่าสุดยืนยันว่าชุดเหย้าใหม่ของทัพหงส์แดง จะพลิกโฉมมาใช้เฉดสีหลากใหม่ในชื่อ Active Maroon ซึ่งเป็นสีแดงเลือดหมูที่เข้มขึ้น ดุดัน และให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม ตัดกับสีขาวล้วนของโลโก้สปอนเซอร์และตราสโมสรอย่างลงตัว ลายเพชรปริศนา และเทมเพลตใหม่จากอาดิดาส ก็น่าตื่นเต้นยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เมื่อเฮดดี้เวลไรส์ดีไซเนอร์ชื่อดังได้สร้างภาพจำลอง mock-up จากข้อมูลที่หลุดออกมา เผยให้เห็นว่าชุดแข่งขันใหม่จะมาพร้อมกับเทมเพลตล่าสุดของ Adidas และที่สำคัญอาจมีลวดลายรูปทรงเพชร Diamond Pattern ถูกถักทอลงบนพื้นผ้า ซึ่งแม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันแบบ 100% แต่ก็สร้างความฮือฮาจุดประกายจินตนาการให้แฟนบอลได้อย่างมหาศาล กำหนดการเปิดตัว ตามไทม์ไลน์ปกติชุดเหย้าสุดล้ำจาก Adidas สำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า 2026-2027 นี้คาดว่าจะเปิดให้แฟนบอลได้จับจองเป็นเจ้าของในช่วงเดือนพฤษภาคม หรือเดือนมิถุนายนปี 2026 แม้จะเป็นเพียงแค่ข้อมูลแรกที่ถูกเปิดเผย แต่ก็ชัดเจนว่านี่คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้น และแฟนหงส์แดงทั่วโลกคงต้องอดใจรอกันอีกนิด เพื่อยลโฉมชุดเกราะใหม่ ที่จะพานักเตะคนโปรดลงไล่ล่าความสำเร็จในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โอ้ย มาอีกแล้ว อันมาดูดกระเป๋าเงินกูอีกแล้ว AI ฟันธงหงแดงผงาดเต็งหนึ่งคว้าแชมป์ยุโรปทิ้งห่างคู่แค้นปืนใหญ่ เปิดโผโครมซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออปตานะครับประกาศสักดายกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งจ๋าที่จะครองบัลลังก์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ ทิ้งห่างคู่ปรับตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลหลังทั้งสองทีมระเบิดคลัง เสริมทัพครั้งประวัติศาสตร์ และเพิ่งดวลเดือดกันในเกมลีกที่หงแดงเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปได้ ด้วยขุมกำลังที่อัปเกรดจนน่าเกรงขามนะครับ โดยเฉพาะการมาถึงของซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์และอเล็กซานเดอร์ อิซักทำให้ลิเวอร์พูลถูกจับตามองในฐานะมหาอำนาจลูกหนังที่พร้อมท้าชนทุกแชมป์ในฤดูกาลนี้ เปิดโพยทีมเต็ง หงบินสูง ปืนไล่จี้หูดาก ผลการวิเคราะห์ล่าสุดนะครับจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาได้สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการ โดยชี้ชัดว่าหงแดงคือทีมที่มีโอกาสคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์มากที่สุด เต็งหนึ่งลิเวอร์พูล 20.4% ออปตาระบุชัดลิเวอร์พูลคือเต็งหนึ่งในฤดูกาลนี้ เต็ง2อาร์เซนอล 16%ถูกยกให้เป็นภัยคุกคามอันตรายที่สุดของทัพหงแดง เต็ง3ปารีสแซงต์แชร์แมง 12.1% แชมป์เก่าที่ยังคงความน่าเกรงขาม เต็ง4แมนซิตี้และบาร์เซโลนา 8.4% เต็ง5เชลซี 7.0% เต็ง6เรอัลมาดริด 5.8% และเต็ง7บาเยิร์นมิวนิก 1.3% เดิมพันมหาศาลภารกิจล้างตาที่ไม่ง่ายแม้จะถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์แต่เส้นทางสู่บัลลังก์ยุโรปของทัพเดอะค็อปภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพวกเขายังคงมีความแค้นฝังใจกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่เคยเขี่ยตกรอบเมื่อฤดูกาลก่อนภารกิจล้างตาครั้งนี้จึงมาพร้อมกับความกดดันมหาศาลท่ามกลางโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นนักเตะทุกคนต้องรีดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ทุกนัดเพราะหากพลาดพลั้งความฝันอาจสลายไปในพริบตาและนั่นคือฝันร้ายที่สโมสรไม่อาจยอมรับได้หลังทุ่มเงินลงทุนไปอย่างมหาศาลในฤดูกาลนี้ เราปิดท้ายกันที่หงแดงโล่งอกนะครับแม็กอลิสเตอร์สลัดเดี้ยงคำราม 90 นาทีเต็มให้กับฟ้าขาวอาร์เจนตินาพร้อมคืนทัพบูพรีเมียร์ลีก เตรียมตัวจวดพี่น้องมาแล้วลูกพี่กู เดอะคัพทั่วโลกนะครับได้รับข่าวดีชิ้นโบแดงส่งตรงจากแคมป์ทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จอมทัพคนสำคัญสลัดทุกข้อกังขาเรื่องสภาพความฟิตลงสนามยืนระยะครบ 90 นาทีเต็มในเกมคัพบอลโลกส่งสัญญาณชัดว่าเขาพร้อมกลับมาบัญชาเกมในแดนกลางให้กับลิเวอร์พูลแล้วจากเครื่องหมายคำถามสู่การคัมแบ็กเต็มรูปแบบ การลงสนามเกมครั้งนี้มีความหมายอย่างยิ่งนะครับเพราะมันคือการลงเล่นครั้งแรกนับแต่เดือนเมษายนที่กองกลางดีกรีแชมป์โลกรายนี้สามารถลงเล่นได้จนจบเกม แล้วคำสบประมาทของเลโอเนล สกาโรนีกุนซือทัพฟ้าขาวที่เคยยอมรับว่าลูกทีมของเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยจนทำได้แค่นั่งดูเพื่อนในเกมก่อนหน้านี้ ไม่เพียงการกลับมาฟิตเต็มถังนะครับแต่ในช่วงท้ายเกมแม็กอลิสเตอร์ยังได้แสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้ด้วยการปะทะคารมเดือดกับเปียโรอินคาปิเอ แข้งใหม่จากอาร์เซนอลตอกย้ำว่าทั้งร่างกายและจิตใจของเขาพร้อมเต็มที่แล้วสำหรับสงครามพรีเมียร์ลีกกับเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้ เอาเด็ดผลงานขุนพลหงแดงในนามทีมชาติกันหน่อยนะครับในขณะที่แม็กอลิสเตอร์ก็กลับมาพร้อมรบส่วนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ก็มีภารกิจทั้งสุขและเศร้าคละเคล้ากันไปนะฮะ เริ่มต้นที่อลิซงเบเกอร์โชว์ฟอร์มเทพสมฉายาพ่อหมีแต่ก็ต้านไม่ไหวบราซิลพลิกล็อกพ่ายโบลิเวีย ซูบอสไลกับเคอร์เกตกู้หูฮังการีเจอเกมหนัก พ่ายกับโปรตุเกสไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 อิบราฮิมาโกนาเต้ยืนเป็นกำแพงเหล็กในแนวรับช่วยฝรั่งเศสเบียดชนะไอร์แลนด์ 2-1 โมเมดซาลาห์กัปตันเดอะคิงพาทีมชาติอียิปต์เก็บแต้มสำคัญในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหลังยันเสมอบูกินาโซฟา ทัพดาวรุ่งขึ้นรุ่นใหม่ฟอร์มแรงทั้งเอ็นกุมฮาไนนี่ อังกฤษชุดU19 ปี เปซี่ฮังการีU21 ปีและโคเน่โดฮตี้ทีมชาติไอร์แลนด์ชุดU21 ปี ต่างโชว์ผลงานน่าประทับใจในเวทีระดับชาติการกลับมาของขุนพลหลักพร้อมกับความฟิตเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะการคัมแบ็กของแม็กอลิสเตอร์ถือเป็นการเติมเชื้อไฟและความสมบูรณ์ให้กับทัพหงแดงก่อนลงทำศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ นี่คือสุดการลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ